สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆ จากคลิปบรรยายธรรมที่เราได้ฟังกันมา คือคำถามสำคัญเลยสรุปแล้วเนี่ย พระภิกษุรับเงินรับทองนี่ผิดพระวินัยไหมคะ
ครับ เป็นคำถามที่เอ่อตรงประเด็นมากๆเลยครับ ถ้าเราว่ากันตามพระวินัยจริงๆนะครับ พระวินัยดั้งเดิมเลยเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ชัดเจนมาก คือห้ามเด็ดขาดเลยครับ ไม่ใช่แค่ห้ามรับนะ การจับต้อง หรือแม้กระทั่งเอ่อแค่ใจไปยินดีในเงินทองเนี่ย ท่านก็ห้ามแล้ว
โห
ครับ ท่านมองว่ามันเป็นอุปสรรคสำคัญเลย เป็นเหมือนข้าศึกต่อพรหมจรรย์ต่อการปฏิบัติธรรมนะครับ
แค่คิดยินดีก็ไม่ได้แล้วเหรอคะ ฟังดูเข้มงวดมากเลย แล้วถ้าเอ่อเกิดเผลอรับขึ้นมาจริง ๆ นี่คือผิดเลย
ใช่ครับ ผิดทันที เป็นอาบัติเลยนะครับ ชื่อว่านิสักขยปาจิตตี ซึ่งถ้าตามหลักแล้ว พอรับหรือแตะต้องปุ๊บเนี่ย ต้องสละสิ่งนั้นทันทีเลยครับ ต่อหน้าสงฆ์
สละทันทีแล้วสละยังไงคะ ต้องเอาไปทำอะไร
วิธีการในพระวินัยก็คือให้นำไปทิ้งครับ ทิ้งในที่ไกลๆ อย่างในป่า แล้วก็มีข้อกำหนดด้วยนะว่า ห้ามกำหนดห้ามจำว่าทิ้งไว้ตรงไหน
ฮะ ห้ามจำด้วยเหรอคะ
ครับ เพื่อเป็นการตัดคือตัดความผูกพันทางใจกับเงินทองนั้นให้เด็ดขาดจริง
อือหือ ต้องขนาดนั้นเลย แต่ก็น่าคิดนะคะว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ยเอ่อโดยเฉพาะพระที่อาจจะมาจากตระกูลสูงศักดิ์หรือในสถานการณ์ที่มันจำเป็นขึ้นมาจริง ๆ มันคงลำบากน่าดู
ๆ ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ ก็มีเรื่องราวของเมนตกะเศรษฐี
อ๋อ ท่านที่เป็นบิดาของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใช่ไหมคะ
ครับ ท่านนั้นแหละครับ ท่านก็เห็นความลำบากตรงนี้ของพระบางรูปเหมือนกัน ก็เลยไปทูลขอผ่อนผันกับพระพุทธเจ้า
อ๋อ แสดงว่าก็มีการพิจารณาปรับเปลี่ยนเหมือนกัน แล้วพระองค์ทรงผ่อนผันให้ยังไงบ้างคะ
ท่านก็ทรงอนุญาตครับ แต่มีเงื่อนไขนะ ท่านทรงอนุญาตให้มีสิ่งที่เรียกว่าไวยาวัจกร
ไวยาวัจกร
ครับ เป็นเหมือนผู้ช่วยหรือผู้ทำการแทน เป็นฆราวาสนี่แหละครับ คอยรับคอยจัดการเรื่องเงินทองแทนพระภิกษุได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือมีคนกลางมาช่วยจัดการให้แต่แล้วแบบนี้พระท่านก็ยังเหมือนเกี่ยวข้องอยู่ดีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
มันจะต่างจากการรับเองตรงๆยังไง
จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพระพุทธเจ้าท่านวางเงื่อนไขไว้ชัดเจนมากๆว่า แม้จะมีไวยาวัจกรจัดการให้เนี่ย ตัวพระภิกษุเองอ่ะจะแสดงความปรารถนาหรือยินดีได้ก็เฉพาะในสิ่งที่เรียกว่ากัปปิยภัณฑ์เท่านั้น
กัปปิยภัณฑ์คืออะไรคะ ขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
กัปปิยภัณฑ์ก็คือสิ่งของที่สมควรแก่สมณะนะครับ ที่จำเป็นจริง ๆ ต่อการดำรงชีพ อย่างเช่น จีวร บาตร ยารักษาโรค หรือปัจจัยสี่อื่น ๆ ที่ได้มาจากการนำเงินที่ไวยาวัจกรเก็บไว้นั่นแหละไปแลกเปลี่ยนซื้อหามาให้
อ๋อ อ
แต่หัวใจสำคัญเลยนะครับคือ พระภิกษุห้ามไปยินดีในตัวเงินหรือทองที่ไวยาวัจกรถือครองอยู่เด็ดขาด คือถ้าใจยังไปผูกพันกับตัวเงินจำนวนเงินตรงนั้นอยู่เนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นอาบัติเหมือนเดิมครับ
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ ประเด็นหลักอยู่ที่ใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่มือว่ารับหรือไม่รับ คือถึงจะมีคนกลางจัดการให้ แต่ใจของพระท่านต้องไม่ไปยึดติดกับตัวเงินนั้น ให้มุ่งไปที่สิ่งของจำเป็นที่ได้มาแทน
ถูกต้องครับ
แต่จากแหล่งข้อมูลที่เราฟังมา ผู้บรรยายธรรมท่านก็ดูจะเอ่อกังวลกับสถานการณ์ในปัจจุบันไม่น้อยเลยนะคะ เรื่องนี้
ใช่ครับ ท่านแสดงความเป็นห่วงมาก ๆ ว่าปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนข้อปฏิบัติเรื่องไวยาวัจกร หรือการไม่จับต้องเงินทองโดยตรงเนี่ยจะถูกละเลยไปมาก การที่พระรับเงินโดยตรง หรือมีบัญชีหรือเกี่ยวข้องกับเงินทองอย่างเปิดเผย มันกลายเป็นเอ่อภาพที่ค่อนข้างชินตาไปแล้ว ซึ่งมันสวนทางกับเจตนารมณ์เดิมของพระวินัยข้อนี้มาก ๆ ครับ
แล้วท่านมองว่าผลกระทบมันมันร้ายแรงแค่ไหนคะ การละเลยข้อนี้
ท่านมองว่ามันทำให้พระภิกษุห่างไกลจากเป้าหมายหลักของการบวชเลยนะครับ คือการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ กลายเป็นว่าต้องมาวุ่นวาย มาพะวงกับเรื่องเงินเงินทองทองแทน ท่านใช้คำเปรียบเปรยที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ว่าเหมือนคนบ้าเงิน คือหาเท่าไหร่ก็ไม่พอไม่เต็ม
อืม
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ท่านย้ำว่าพระธรรมวินัยเนี่ยเปรียบเสมือนองค์พระศาสดาเองเลยนะ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ยก็มีพระธรรมวินัยนี่แหละที่เป็นครู เป็นแนวทาง ถ้าเราไม่ใส่ใจไม่ปฏิบัติตาม ก็เหมือนกับเราไม่มีศาสดาคอยนำทางแล้ว
ที่พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตไว้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในยุคนั้น แล้วก็มีการปฏิบัติจริงในสังคมปัจจุบันที่มันดูจะแตกต่างออกไปอีก
ใช่เลยครับ มันสะท้อนความท้าทายที่มีอยู่ตลอดนะ ระหว่างการรักษาแก่นแท้ดั้งเดิม กับการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย สังคมที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่เราจะยึดมั่นหรือจะผ่อนปรนกับข้อปฏิบัติเรื่องเงินทองนี้ มันจะส่งผลต่อทิศทาง ต่อหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาในบ้านเรา หรือในโลกยุคนี้ต่อไปอย่างไร
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ